สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นตอนที่สี่แล้วนะครับ จะว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับการหาความรู้ด้านการเกษตร สมัยตอนเป็นเด็กนะฮะ เรียนชั้นประถม มีการเรียนเกษตรด้วย ผมจำได้แม่นว่าเป็นวิชาที่ไม่ชอบเลยนะ ไม่นึกว่าพอแก่ตัวขึ้นกลับต้องหันมาสนใจความรู้ทางด้านนี้ เวลาไปที่ไหนเจอต้นไม้ที่น่าสนใจก็มักจะมองหาเมล็ดไปปลูก หรือไม่ก็จดชื่อหรือถ่ายรูปเอาไว้ เพื่อที่จะหาพันธุ์ไปปลูกต่อไป เมื่อจะหาความรู้ด้านการเกษตรนะครับ ผมก็ได้ดูคลิปจาก YouTube เป็นหลักนะครับ ซึ่งมีผู้รู้หลายๆท่านนำมาเผยแพร่ให้เราได้ชมกัน นอกจากนี้ก็ได้ไปเยี่ยมชมสวนผลไม้ รวมทั้งไปเข้าอบรมหลักสูตรระยะสั้นต่างๆนะ ทั้งที่ฟรีและมีค่าใช้จ่าย จนถึงจุดหนึ่งคิดว่าเพียงพอแล้วล่ะ ค่อยไปเรียนรู้จริงจากหน้างานแล้วกัน ส่วนทาง YouTube ผมไม่ได้หยุดนะ มีเวลาก็ดูไปเรื่อยๆ อย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ ผมเลือกทำเกษตรเพื่อความรื่นรมเฉพาะตน อยากกินอะไร อยากมีดอกไม้อะไรต้นอะไรก็ปลูกสิ่งนั้นแค่นั้นเอง ในส่วนของการไปอบรมนั้นผมได้เข้าอบรมหลักสูตรเกษตรดาดฟ้า ที่สำนักงานเขตหลักสี่ เขาอบรมให้ฟรีนะฮะ ได้เรียนรู้เทคนิคของการปลูกต้นไม้ในกระถางบนดาดฟ้า โดยเน้นวัสดุปลูกที่เบาอุ้มน้ำ เช่นใช้กาบมะพร้าวสองส่วนรองก้นกระถางหรือพื้นดาดฟ้า แล้วก็เอาดินอีกหนึ่งส่วนเกลี่ยไว้ทางด้านบน เลยได้นำความรู้เนี่ยไปปรับใช้ที่บ้านนาด้วย เนื่องจากที่นั่นผมไม่ค่อยได้ไปรดน้ำบ่อย ฝนก็น้อยแดดก็จัด แต่ผมไม่ได้แยกส่วนแบบนั้นฮะ คือจะเอากาบมะพร้าวดินปุ๋ยคอกคลุกเคล้ากันไปเลย ในหลักสูตรนี้เขาได้สอนความรู้ด้านการทำปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นใช้เองด้วยนะครับ ถ้าสนใจลองติดต่อดูนะครับ และผมก็ได้มีโอกาสไปเรียนรู้เทคนิคการต่อขาหรือเสริมรากต้นไม้ และก็การเสียบยอดต้นไม้รวมทั้งการดูดูแลสวนจริง ที่สวนผลไม้ของพ่อแหม่มจังหวัดระยองนะฮะ ได้เห็นสภาพสวนที่แท้จริงเลย รวมทั้งการให้น้ำขณะที่ต้องการบังคับให้ออกผล ให้น้ำแค่ที่โคนต้นเท่านั้นนะ เพียงพอเพื่อเลี้ยงลำต้นเอาไว้ ไม่ได้ให้น้ำรอบทรงพุ่ม ที่มีรากฝอยที่ทำหน้าที่ดูดน้ำได้เยอะ หลายสิ่งหลายอย่างผมได้นำมาประยุกต์ใช้งานในสวนนะครับ ทั้งนี้ในตอนที่ถมที่ผมคิดว่าดินที่ได้ไม่ค่อยดีนักนะ แต่หลังจากทางพ่อแหม่มเมื่อได้มาที่บ้านนาและบอกว่าดินที่บ้านนาเนี่ยก็ไม่ต่างจากที่สวนครับ เพียงแต่ต้นไม้ในสวนเราขาดน้ำเท่านั้นเอง ซึ่งก็ยอมรับว่าให้น้ำค่อนข้างน้อยนะฮะ อาจจะพูดได้ว่าเพียงแค่ประคองต้นไว้เท่านั้นเอง ช่วงนั้นผมให้น้ำเพียงอาทิตย์ละครั้ง แต่ทุกวันนี้ปรับเป็นสองอาทิตย์ครั้ง ยิ่งให้น้ำนานขึ้นนะ ต้นไม้คงจะชินกับการได้น้ำน้อย ส่วนผลผลิตที่ได้ผมก็ถือว่าพอใจในระดับหนึ่ง นอกจากนี้ได้ไปเรียนหลักสูตรที่เสียเงินนะครับ เช่น หลักสูตรระยะสั้นเกี่ยวกับการสร้างสวนผลไม้ยุคใหม่ที่มหาลัยเกษตรกำแพงแสน ได้รู้ถึงปัจจัยต่างๆ เช่นฝน อุณหภูมิ แสงแดด ความชื้น ทิศทางลม สภาพภูมิประเทศ สภาพดิน ค่าความสมบูรณ์ของดิน แหล่งน้ำ การคมนาคมสื่อสารการตลาด และอื่นๆนะครับ ที่เราต้องพิจารณาจริงจัง เพื่อที่หาสถานที่ที่เหมาะสมกับการสร้างสวนผลไม้ รวมทั้งการเรียนรู้การวางและก็จัดแบ่งพื้นที่ในการทำสวนนะครับ เช่นส่วนไหนจะปลูกต้นไม้ เมื่อปลูกต้นไม้แล้วควรจะมีระยะปลูกอย่างไร หันแนวปลูกไปทางทิศไหน ส่วนพวกโรงเรือน โรงเก็บของที่พักคนงาน สำนักงานแนวถนนแหล่งน้ำระบายน้ำควรจะอยู่ที่จุดไหน ทั้งหมดนี้เป็นเพียงบางส่วนนะครับที่ต้องเรียนรู้อย่างจริงจัง หากจะทำสวนเพื่อการค้านะครับ แต่สำหรับผมแล้วคิดทำสวนแบบรื่นรมนะครับ ก็เลยเลือกนำเพียงบางส่วนเท่านั้นเอาไปปรับใช้ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ อีกหลักสูตรหนึ่งของมหาลัยเกษตรกำแพงแสนนะครับ ก็เรียนเกี่ยวกับการจัดแต่งทรงและตัดแต่งทรงพุ่มต้นไม้ ที่ผมคิดว่านำมาใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ เช่น ต้นมะม่วงอกร่องเก่าที่รอดตายจากการถมที่ในคลิปตอนที่สามที่ผ่านมานะครับ หลังจากได้เรียนรู้มาผมก็มาตัดแต่งกิ่งนะ ทำสาวให้กับต้นมะม่วง ตอนนี้ก็ออกเป็นทรงพุ่มสวยงามทีเดียว และก็ให้ผลอย่างต่อเนื่องทุกปี อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกว่าผมสนใจก็คือเรื่องความเป็นธรรมชาตินะครับ ก็คือต้องให้ต้นไม้ได้รับรู้ว่านี่เป็นหน้าร้อนหรือหน้าฝน เราก็ได้เร่งดอกเร่งผลนะครับ ไม่ฝืนต้นไม้รวมทั้งไม่ทรมานตัวเองด้วย ในเรื่องที่จะต้องไปดูแลให้น้ำใส่ปุ๋ยอะไรมากนัก แต่แน่นอนว่าบางต้นนะครับ ก็ขอลาไปก่อนวัยอันควร เลยถือเป็นโอกาสที่ดีนะฮะให้หาต้นไม้ใหม่มาปลูกแทน ก็อยากจะบอกว่าทุกครั้งที่คิดจะปลูกต้นไม้ก็มีความสุขแล้วนะครับ เมื่อได้ปลูกก็สุขยิ่งขึ้น เมื่อต้นไม้ไม่ตายก็สุขขึ้นมาอีกนะ พอให้ดอกให้ผลก็สุขขึ้นไปอีก พอมีผลให้ทานเราก็สุขขึ้นไปอีกนะ ความสุขมีให้เลือกเก็บเกี่ยวได้ตลอดเวลา เราไม่ต้องรอแค่ปลายทางนะครับ เพราะอาจจะอยู่ไม่ถึง <laughs> สรุปอีกครั้งนะครับอำเภอบ้านนาตำบลที่ผมอยู่นั้น ฝนค่อนข้างน้อย เหมือนเป็นแถบเงาฝน ชาวบ้านแถบนั้นทำนาปีละครั้งเท่านั้น น้ำชลประทานก็ไม่ค่อยเพียงพอนะฮะ และก็เนื่องจากไม่ได้อยู่ประจำที่นั่น ผมเลยเลือกปลูกต้นไม้ ตอนต้นฤดูฝน แล้วก็ไปรดน้ำอาทิตย์ละครั้ง แต่หากวันไหนไปเจอว่าดินแฉะก็อาจจะไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับ ผ่านไปสักปีสองปี ก็ลดเป็นสองอาทิตย์ครั้ง ต้นไม้ก็พอปรับตัวได้นะฮะคงชินกับการได้น้ำน้อยอย่างที่เคยบอกไป แต่ผลผลิตปัจจุบันสำหรับผมถือว่าใช้ได้นะฮะพอกินแล้วก็เหลือแจกจ่ายเพื่อนบ้านบ้าง ก็ขอจบคลิปในตอนนี้เพียงแค่นี้นะครับ หากมีคำถามข้อคิดเห็นอย่างไรเชิญเลยนะครับ